เมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมารัฐบาลไต้หวันโดยประธานาธิบดีไช่อิงเหวินประกาศให้นำเข้าเนื้อวัวอายุมากกว่า 30 เดือนขึ้นไปและเนื้อหมูที่ใช้สารแรคโตพามีนหรือสารเร่งเนื้อแดงในปริมาณที่กำหนด ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินระบุว่าสงครามการค้าจีนสหรัฐและสถานการณ์โควิด -19 ส่งผลให้โครงสร้างเศรษฐกิจโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงสหรัฐเป็นพันธมิตรสำคัญของไต้หวันหากไต้หวันสามารถจัดการปัญหาการเปิดนำเข้าเนื้อหมูและเนื้อวัวสหรัฐได้จะเป็นผลดีต่อการเจรจาด้านเศรษฐกิจการค้าระหว่างไต้หวันกับสหรัฐ
我相信，如果我们能够在美猪美牛的议题上跨出关键的一步，将是台美经济全方位合作的重要的起点。
กระทรวงเศรษฐการชี้ว่าการตัดสินใจในครั้งนี้จะช่วยให้ความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจการค้าระหว่างไต้หวันกับสหรัฐแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นด้านสภาบริหารแถลงว่าเตรียมจัดสรรงบประมาณ 10,000 ล้านเหรียญไต้หวันเพื่อใช้จัดตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้เลี้ยงสุกรในไต้หวัน เพื่อให้สอดรับกับการเปิดนำเข้าเนื้อหมูและเนื้อวัวจากสหรัฐซึ่งจะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปสำนักงานอาหารและยาไต้หวันก็ได้ประกาศกฎระเบียบเกี่ยวกับฉลากสินค้าอาหารที่แบ่งบรรจุโดยต้องติดฉลากระบุแหล่งที่มาในสินค้า 20 รายการได้แก่เนื้อหมูเนื้อวัวและเนื้อไก่เป็นต้นซึ่งจะมีผลใช้บังคับตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเช่นกัน ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินช็อกสังคมไต้หวันด้วยการประกาศเปิดให้นำเข้าเนื้อวัวอายุมากกว่า 30 เดือนขึ้นไปและเนื้อหมูที่ใช้สารแรคโตพามีนหรือสารเร่งเนื้อแดงหลังจากไต้หวันเผชิญแรงบีบจากสหรัฐมานานกว่า 10 ปีทำให้ทุกฝ่ายวิตกกังวลในเรื่องอันตรายที่มีต่อสุขภาพ
莱克多巴胺的话，它的 ADI 每日最大安全容器量是每人每公斤体重是1微克，所以60公斤成人一天不能吃超过60微克。但突然间吃到过量、很大量瘦肉精，就担心说会心跳过快，就是会增加心血管疾病风险。
ผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นอันดับแรกคือผู้เลี้ยงสุกรในไต้หวันซึ่งมีมากกว่า 6,700 รายได้เรียกร้องให้ต้องมีการติดฉลากระบุแหล่งที่มาของเนื้อสุกรและควรต้องมีมาตรการรองรับ
这是绝对会啦，因为这个台湾吼，彼个欠的猪肉是有限，爱进口入来，就会冲击彼个咱的市场。
นายเจียงฉีเฉินหัวหน้าพรรคก๊กมินตั๋งประณามว่ารัฐบาลประธานาธิบดีไช่อิงเหวินไม่มีการหารือและไม่มีมาตรการรองรับใดๆไม่ใส่ใจเรื่องสุขภาพของประชาชนและสิทธิประโยชน์ของผู้เลี้ยงสุกรอีกทั้งไม่มีการประเมินผลกระทบที่อาจเกิดตามมาและก่อนประกาศไม่มีการแจ้งต่อสภานิติบัญญัติด้วย อย่างไรก็ดีนครไถหนานเกาสงและผิงตงประกาศว่าอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนต้องใช้เนื้อหมูที่เลี้ยงในไต้หวันเท่านั้นด้านไถจงประกาศชัดว่าหากตรวจพบเนื้อหมูมีสารเร่งเนื้อแดงจะใช้อำนาจตามกฎหมายท้องถิ่นสั่งปรับทันที มิโลส วิสตราซิล ประธานวุฒิสภาสาธารณรัฐเช็กพร้อมคณะเดินทางเยือนไต้หวันเมื่อวานนี้ เจ้าหน้าที่ของทั้งสองฝ่ายสวมใส่หน้ากากอนามัยที่มีธงชาติสาธารณจีนและสาธารณรัฐเช็กเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงมิตรภาพระหว่างทั้งสองประเทศ นับเป็นจุดสนใจของทุกฝ่าย เนื่องจากตามรัฐธรรมนูญของสาธารณรัฐเช็กประธานวุฒิสภาเป็นตำแหน่งรองจากประธานาธิบดีประธานวุฒิสภาสาธารณรัฐเช็กจัดเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงสุดของเช็กที่เยือนไต้หวันนับตั้งแต่มีการเปลี่ยนรูปแบบการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตยเมื่อปี 2532 เป็นต้นมา สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำสาธารณรัฐเช็กไม่พอใจและกล่าวหานายมิโลส วิสตราซิลว่าเยือนไต้หวันครั้งนี้เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ด้านนายโยฉีคุนประธานสภานิติบัญญัติไต้หวันกล่าวว่าเผด็จการที่เป็นอริกับความเห็นของประชาชนไม่มีจุดจบที่ดีสักรายสำหรับกำหนดการของประธานวุฒิสภาสาธารณรัฐเช็กในวันนี้คือร่วมการสัมมนาด้านเศรษฐกิจการค้ากับไต้หวันและลงนาม MOU ร่วมกัน 3 รายการ เทศกาลว่าวนานาชาติชินจูซึ่งจัดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์เมื่อวานนี้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเด็กอายุ 3 ขวบถูกหางว่าวยักษ์พันรอบตัวและเหวี่ยงขึ้นสู่ท้องฟ้าตามแรงลมเดชะบุญผู้คนในงานช่วยรับตัวเด็กไว้ได้ระหว่างที่หางว่าวค่อยๆลดลงสู่พื้นเด็กได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ก็ขวัญหนีดีฝ่อ
那长管风筝它后面加了一个很长的尾巴，它的尾巴刚好不小心去转到那个小朋友，然后就不小心把他拉上去。
เหตุหวาดเสียวครั้งนี้เกิดจากว่าวยักษ์ที่มีหางยาวถึง 24 เมตร ประกอบกับสถานที่จัดงานคือท่าเรือนันเหลียวเมืองซินจู อยู่ใกล้ทะเลจึงมีลมแรง เหมาะแก่การเล่นว่าว แต่ไม่มีใครนึกว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครั้งนี้ขึ้น เพื่อให้แน่ใจเรื่องความปลอดภัย เทศบาลเมืองซินจูจึงได้สั่งให้หยุดจัดงานเป็นการชั่วคราวแล้ว